สวัสดีครับ เช้าตรู่ หรือเช้ามืดวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ 2563 พี่น้องวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ มาเร็วเลย เพราะเป็นห่วง พี่น้องทางโคราชฮะซึ่งเห็นมี พี่น้องที่ติดตามช่องนี้หลายท่านนะยังไงก็ช่วยแชร์ข่าวกันด้วยนะครับในพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ อำเภอปักธงชัย อำเภอโชคชัยฮะโนนสูงเฉลิมพระเกียรติและก็ อำเภอพิมาย ให้เตรียมขนของขึ้นที่สูงและก็ที่ขนไว้แล้วตอนน้ำท่วมรอบแรกก็อย่าเพิ่งยกลงนะครับ ก็ตามภาพในคลิปเลยครับพี่น้องเป็นสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำพระเพลิงแล้วก็ อ่างเก็บน้ำลำ สำลายนะฮะ ซึ่ง มีปริมาณความจุเกินความจุนะซึ่งคาดว่าเขื่อนลำพระเพลิงนั้นน่ะ จะมีมวลน้ำอีกกว่า 20 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับมันเตรียมจะล้นท้ายเขื่อน ซึ่งเขาคงจะต้องปล่อยนะฮะให้เตรียมการรับน้ำไว้ด้วยไม่ต้องตระหนกตกใจนะครับพี่น้องใน 5 อำเภอดังต่อไปนี้ครับ 1 อำเภอปักธงชัยฮะน้ำน่าจะถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับพี่น้องสำหรับปักธงชัยเนี่ยพี่น้องปักธงชัยติดตามช่องนี้หลายคนนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วย 2 อำเภอโชคชัยจะถึงวันนี้ฮะตอนบ่ายๆเย็นๆ 3 อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะต่อไปน้ำก็ไหลไปทางอีก 1-2 วันนะครับ แล้วก็อำเภอที่ 4 คืออำเภอโนนสูงนะครับอีก 3 วัน แล้วก็อำเภอที่ 5 อำเภอสุดท้ายท้ายน้ำนะก็คืออำเภอพิมายนะครับ ว่ากันว่าอีก 6 วันนะจะถึงก็พี่น้อง 5 อำเภอเนี้ยก็เป็นการแจ้งเตือนจาก หน่วยกู้ภัยฮุก31นครราชสีมานะครับ ที่ไหนใน5อำเภอนี้ที่เคยท่วมแล้วระดับน้ำจะไม่น้อยไปกว่าเดิมนะครับเขาแจ้งและก็ย้ำมาแบบนี้และมีเพิ่มเติมมากกว่า ก็คือมากกว่าเดิมนิดๆบางพื้นที่นะครับฝากเบอร์โทรสำหรับท่านที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยครับฮุกฝากมานะครับฮุก31ก็คือเบอร์นะครับพี่น้อง044 274 155นะครับมูลนิธิฮุก31ครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ก็ช่วยกันแชร์แจ้งข่าวด้วยนะครับ เรามาอัปเดตจุดสิ้นสุด พายุโคนีกันต่อเลยนะครับพี่น้องก็สรุปชัดเจนแล้วครับตามโมเดลคงไม่เกินไปกว่านี้แล้วครับเพราะมันพรุ่งนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะครับ ก็พายุโคนีเนี่ยก็จะขึ้นฝั่งในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะทางเวียดนามตอนใต้นะครับพี่น้องดูคลิปเลยด้วยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันและคาดหมายว่าเนี่ยพายุโคนีก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับรวดเร็วมาก ก็เพราะว่าเนื่องจากถูกความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเซาะทำลายจนไม่เหลือโครงสร้างนะฮะจากรูปทรงกลวยสวยๆนะฮะ ให้เป็นหมุนหมุนแบบแน่นๆนะไม่มีแล้วครับอีกต่อไปก็จะกลายเป็นหย่อมแอล เป็นหย่อมๆกระเซาะกระเซิงนะแล้วเข้าไปสลายในประเทศกัมพูชาในวันที่6ถึง7พฤศจิกายน เนี่ยครับ แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่มีเส้นทางเข้าประเทศไทยโดยตรงนะฮะแต่จะนำพาความชื้นเหวี่ยง เข้ามาในพื้นที่ของบ้านเรานะครับพี่น้อง ดูภาพนะครับทำให้เกิดแนวปะทะอากาศและฝนก็จะตกเล็กน้อยปานกลางถึงหนักได้เลยนะครับพี่น้อง ผมขออนุญาต อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะกรณีนี้นะครับสำหรับพี่น้องบางท่านครับ ก็คือว่าพายุเนี่ยมันก็จะคือเป็นกลุ่มก้อนของการรวมตัวของความร้อนชื้นก็คือมีไอน้ำนะฮะที่ร้อนชื้นซึ่งจะเป็นอากาศที่เบาฮะเบาบางยกตัวขึ้นจากการอาศัยการพาความร้อนจากฐานลมด้านล่างนะ ขึ้นไปนะฮะ และเมื่อปะทะกับสายลมหนาวหรือมวลอากาศเย็นนะมวลอากาศเย็นเนี่ยก็เป็นอากาศที่แห้งและก็หนักและก็เย็นนะฮะเห็นไหมครับมันตรงกันข้ามเลยทุกอย่างนะซึ่งมวลอากาศนี้ก็จะต่ำเตี้ยเลี่ยกับพื้นดินตลอดไม่ยกตัวเหมือนอากาศของพายุนะฮะ ก็พอมาเจอกันนะครับซ้ายกับขวาฮะสูงกับต่ำมาเจอกันก็ปะทะกันก็จะเกิดแนวร่องฝนขึ้นฮะ เกิดแนวร่องฝนขึ้นนักอุตุเนี่ยเขาเปรียบเทียบบอกเหมือน windsurf ฮะเหมือนเราเล่น windsurf ฮะ คลื่นกับอากาศเย็นเนี่ยก็จะเหมือนกันและไอตัว windsurf เนี่ยก็จะเป็นอากาศร้อนหรือไอตัวเกิดฝน มันก็จะพาดัน windsurf ไปเรื่อยตามแนวนะฮะแนวปะทะกันนะฮะตลอดแนว ครั้งนี้ตอนปะทะกันเนี่ยตลอดแนวเนี่ยก็จะอยู่แถวแถวอีสานล่างนะฮะ ในแนวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับพี่น้องร้อยเอ็ด สุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามนะครับก็ประมาณจังหวัดนี้ครับโคราชอีกแล้ว5อำเภอนั้นยังไม่แห้งเลยน้ำ ช่วงบ่ายถึงค่ำนะวันที่6ถึง7ฮะเขาบอกว่าฝนจะตกประมาณ6ถึง7ช่วงบ่ายถึงค่ำครับพี่น้องก็เตรียมตัวรับเตรียมตัวเปียกกัน แล้วก็ตกแถวแถวภาคกลางนะฮะในวันที่7ช่วงดึกๆนะฮะมันก็จะถลายไปเรื่อยฮะแนวปะทะเนี่ยก็ได้แก่จังหวัดสระบุรีลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลด้วย บอกในช่วงดึกๆของคืนวันที่7พฤศจิกายนหลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปเมื่อวานก็คือวันที่8ก็จะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงเลยนะครับลงมาเสริมเพิ่มเติมแผ่ลงมาทุกภาคก็จะหนาวเย็นกันลงจนถึงวันที่12นะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้ผมก็อธิบายไปแล้วคลิปเมื่อวานนี้ นะครับพี่น้องสงสัยก็เปิดย้อนหลังได้สำหรับภาคใต้ก็ตามฟอร์มครับ พอข้างบนเย็นภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยให้จับตาหย่อมแอลหรือ พายุอาจก่อตัวขึ้นได้ในอ่าวไทยครับ ยิ่งลมหนาวแรงก็ยิ่งมีสิทธิ์สูงนะครับที่จะเกิดฝนหนักได้ในภาคใต้ยังไงค่อยอัปเดตกันต่อๆไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ